ที่ผมดูในคลิปแล้วก็มี ผู้หญิงนั่งอยู่อาจารย์ก็เอาแผ่นทองปักหน้าผาก
ครับ ครับ
นะครับปั๊บปักเสร็จปั๊บเสกปั๊บเปิดออกมาทองหายเลย
ครับ
ทองคำเปลวทะลุเข้าไปในกะโหลกเลย
ครับ
โอ้โหผมดูคลิปครั้งแรกปั๊บ โอ้เข้าใจเล่นครับแต่สายตาของผมไม่มีอะไรนะครับ ส่วนท่านที่เชื่อถือท่านที่ว่านับถือท่านอาจารย์นะครับอันนั้นผมก็เคารพในความความคิดของท่าน ทอง ทองทะลุกะโหลกทองคำเปลวแบบนี้นะครับพระอาจารย์เขาก็โชว์ให้ดูก่อนอ่ะดู นะครับเห็นทองครับอ่ะเห็นทองนี่เนี่ยพระอาจารย์ก็ดูไงเอาเห็นทองนะอ่าเห็นนะเอาพนมมือพอพนมมือครับพระอาจารย์ก็ก็หยิบนะครับตอนหยิบเนี่ยครับ หยิบใบที่สองถัดจากไปนะครับเนี่ยไม่ได้หยิบใบที่มีทองใบต่อไปเนี่ย ไม่มีทองแล้วครับก็แกหยิบขึ้นมาปั๊บอ้าวเอาไปแปะหน้าผู้หญิงนะครับอ่า นะฮะผู้หญิงก็ ไม่รู้เรื่องครับไหว้แล้วก็สวดมนต์นิดหน่อยพระอาจารย์ก็ จี้ไว้อย่างนี้ปล่อยให้ทองหล่นลงมาแผ่นหล่นลงมาแล้วก็เปิดดูผู้หญิงก็เปิดดูโอ้ยว่างเปล่าตกใจโอ้โหมันเข้าไปทะลุโน่นเลย กับควักเงินที่ที่เงินที่ถืออยู่ในมือใส่ไปในขันนะ
ครับ
นะฮะซึ่งไม่ใช่ความอัศจรรย์ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์อะไรทั้งสิ้นและผู้ที่มานั่งก็ถือเงินอยู่เอาเงินใส่ไปในขันนี่ผมเห็น
ฮะ
ใช่ไหมครับเสียเงินเสียทองนะ
อืม
อันนี้คือเสียเงินเสียทองให้นะครับ
ครับ
ซึ่งเหลวไหล
อืม
คือไร้สาระ
ครับ
อันนี้เราโทษเขาไม่ได้เพราะเขาไม่รู้
ครับ
นะครับภาวะจิตใจเขาตอนนั้นเขาย่ำแย่แล้วอยากหาที่พึ่งทางใจ
ครับ
นะครับในการรับการปลุกเสกแบบนี้นะฮะ ก็ ก็อยากจะกลับเรียนอย่างนี้ว่า เป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ความจริง
อืม
เหลวไหล
อืม
นะฮะ
ครับ
ไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะครับ